สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เคารพรักครับวันนี้ก็เป็นวันที่1เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช2566แล้วครับวันนี้พ่อน้องไอติมจะมาทำการผสมปุ๋ยผสมยาเพื่อในการไปสีดมังคุดเพื่อให้เขาแตกใบอ่อนนะครับ เปรียบเสมือนถ้าเป็นภาษาชาวสวนเขาเรียกว่าเปิดใบมังคุด เพื่อจะเอาดอกหรือผลผลิตในรุ่นแรกๆในเดือนพฤศจิกาหรือธันวาว่าพ่อน้องไอติมนี้ผสมยาตัวไหนนะครับต้องบอกตามตรงนะครับไอ สูตรการเปิดใบมังคุดนี้มันมีหลายสูตรนะครับแต่ที่พ่อน้องไอติมที่เอวมาให้ดูนี้เป็นสูตรของพ่อน้องไอติมนะครับ คือว่าแต่ละสวนก็โอ้ยยุ่งครับขอโทษและขออภัยแต่ละสวนก็มาทางแนวเดียวกันแต่ใช้เทคนิคที่แตกต่างกันออกไปเท่านั้นนะครับ อันดับแรกๆเลย เราช่วงนี้หน้าฝนฝนตกบางทีสีดไปได้ไม่ถึงชั่วโมงพ่นไปไม่ถึงไม่ชั่วโมงฝนตกลงมาแล้วเราก็เติม สารจับใบนะครับพี่น้องท่านก็เติมสารจับใบไปด้วย สารจับใบท่านก็ใส่ไปที่300ถึง400ซีซีต่อน้ำ 1,000 ลิตรนะครับวันนี้เรามาต่อที่ 1,000 ลิตรนะครับต่อน้ำ 1,000 ลิตรนะครับพี่น้องใส่ลงไปครับ สำหรับเติมสารจับใบไปเรียบร้อยท่านก็ไปกวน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 เสร็จเรียบร้อย ท่านก็เติม ไม่ใช่ท่านละผมนี่แหละครับเพราะผมใช้สูตรนี้ ผมใช้สูตร 32-88 นะครับเราใช้สูตร 32-8 เราเน้นไปไนโตรเจนที่อยู่ข้างหน้าเยอะๆหน่อยเราใช้3กิโลนะครับ เราเอามาเทใส่ถังนี้ก่อน เทใส่ถังนี้ก่อนเราก็มากวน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 เสร็จเราค่อยไปเติมที่ถัง 1,000 ลิตร ที่3กิโลนะครับ สำหรับ พ่อน้องไอติมใช้3กิโลแต่เขาก็บอกให้ใช้ที่2กิโลครึ่งจนถึง5กิโลนั่นแหละครับ แล้วทีนี้อันดับที่3จะใช้ สาหร่ายครับสาหร่ายนี้เราใช้วันนี้ใช้สาหร่ายน้ำนะครับชนิดน้ำเราใช้ไปที่ลิตรครึ่ง ลิตรครึ่งต่อน้ำ 1,000 ลิตรเราก็เติมลงไปแล้วก็กวนกวนกวนอีกนะครับพี่น้องครับ ต่อไป ไอ้สังกะสีนี้ไม่ใช่สังกะสีมุงราคานะครับพี่น้องแต่สังกะสีนี้เป็นธาตุอาหารสำหรับพืช สังกะสีนี้เป็นธาตุอาหารสำหรับพืชเราก็เติมลงไป ครึ่งลิตรครับไอ้ธาตุตัวนี้ใช้ไม่เยอะเราใช้ครึ่งลิตร มันเป็นสังกะสีสำหรับพืช แต่บางท่าน ก็ บางท่านก็เติมฮิวมิกไปด้วย บางท่านก็ไม่เติมก็ได้ บางท่านก็เติมไปด้วยก็แล้วแต่ท่าน ก็ขึ้นอยู่กับท่านแต่สวนพ่อน้องไอติมก็บางครั้งก็เติมบางครั้งก็ไม่เติมถ้าเติมไปก็เสียเงินเพิ่มอีกนิดนึงแต่ถ้าไม่เติมก็ประหยัด มันขึ้นอยู่กับท่านเพราะฮิวมิกนี้เราเติมลงไปในดินล่วงหน้าต้องนานแล้วพอเราให้มาทางน้ำท่อ PVC มันก็ไปตามหัวสติ๊กเกอร์มันก็หมุนติ้วติ้วติ้ว ลงทางดิน แล้วทีนี้พี่น้องครับ ช่วงนี้มังคุดเขามีศัตรูเขานะถ้าเขาแตกใบอ่อนออกมาปุ๊บศัตรูเขาก็จะเข้าทันทีเลยศัตรูเขาคืออะไรหนอนครับพี่น้องหนอนจะเข้ามาช่วงฤดูฝนนี่แหละหนอนมาจากไหนหนอนมาจากใต้ดินนะครับเพราะว่าผีเสื้อนี่เขาไปวางไข่อยู่ใต้ดินแต่ทีนี้ฝนตกดินเขามีความชุ่มชื้นเขาพักตัวมาแล้วทีนี้เขาขึ้นจากดินมาได้เขาก็บินลอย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 มาจับ ช่วงจังหวะที่ใบมังคุดแตกใบอ่อนพอดีเขาก็กินใบมังคุดเกลี้ยงอับตับเลยนะครับถ้าท่านไม่ป้องกันไว้ก่อน เราก็เติมที่สวนพ่อน้องไอติมต้องบอกกันว่าที่สวนพ่อน้องไอติมนะเราเติมนี้นะครับเติมยาตัวนี้คือไป โปโดก็เอาบอกตรงๆไปเลยว่าโปโดก็ที่นี้ก็ขึ้นอยู่กับสวนท่านไหนจะเติมยาตัวไหนก็แล้วแต่ท่านแต่ทีนี้คือที่พูดมานี่คือสวนพ่อน้องไอติมสวนนี้นะครับ มีอะไรบ้างล่ะครับพี่น้องครับ ก็คือ เราวางแผนมังคุดมาตั้งแต่ ยังเก็บผลผลิตไม่เสร็จตั้งแต่ปี 2565 เลยนะครับเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์วัตถุ ไอ้ที่อินทรีย์วัตถุก็คือขี้ไก่ ขี้นกกระทา ปุ๋ยคอกขี้วัวนั่นแหละครับแต่อีกตัวหนึ่งมันเป็นภาษาอีสานพูดลำบากหน่อยหนึ่งถ้าเป็นภาษาไทยก็ขี้ควายนั่นแหละครับ เราใส่ลงไป ข้างล่างตั้งแต่เรายังเก็บผลผลิตยังไม่เสร็จเลยเราทำไมต้องใส่ล่วงหน้าครับเพราะว่าการใส่ล่วงหน้านี้มังคุดมันเป็นพืชหากินรากเขาหากินอยู่ลึกลงไปในดิน ต้องเม็ดหนึ่งนู่นแหมกูต้องเม็ดหนึ่งแล้วทีนี้เราต้องเติมความสมบูรณ์ให้เขาล่วงหน้านะครับพี่น้องครับ แล้วทีนี้ เราก็กระตุ้น ทางดินเขาด้วยสูตรเสมอบวกยูเรีย 4600 นั่นแหละไอ้สูตรเสมอยังไงก็ได้บวกที่ 4600 ยูเรียเติมลงไปให้เขาในดิน แล้วทีนี้ประมาณสัก10 วันก็นี่แหละครับ10ผ่านมา10 วันเราก็จะมากระตุ้นเขาทางใบกระตุ้นเขาทางใบ เอาอีกหนึ่งรอบ สารจับใบใส่ไปเถอะครับเพราะช่วงนี้ฝนตก ท่านใส่ไปครับ ท่านก็ใส่ปุ๋ยที่มีสูตรเสมอเอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> ที่มีไนโตรเจนข้างหน้าเยอะๆท่านก็ใส่ลงไปเลยครับแล้วทีนี้ท่านก็ใส่สาหร่าย ใส่ลงไปเลยครับ แล้วทีนี้ท่านก็ใส่ สังกะสีลงไปนะครับหรือท่านก็เติมฮิวมิกไปด้วยก็ได้เถอะครับนะฮะนี่คือท่านก็ใส่ลงไปท่านจะฉีดไปเรื่อยแต่บอกตามตรงนะครับมันมีหลายสูตรนะครับที่เปิดใบมังคุดบางสูตรท่านก็ไปใช้ไทโอยูเรียคำว่าไทโอยูเรียนี้ส่วนใหญ่เขาจะไปใช้กับ ลำไย มะม่วงแต่ทุกวันนี้เขาก็มาพัฒนาใช้กับมังคุดแล้วนะพี่น้องเพราะไทโอยูเรียส่วนใหญ่เขาใช้กัน ส่วนใหญ่ บางสวนก็ ไทโอยูเรีย ข้างบนฉีดทางใบก็ใช้ยูเรียเลยนะครับยูเรียเขามีทั้งชนิดน้ำชนิดน้ำที่ฉีดบนใบชนิดเม็ดที่อยู่ลงดินบางสวนก็เน้นไปที่ยูเรียเยอะๆเลยเพราะมังคุดเขาเป็นพืชที่ใบหนาถ้าภาษาราชการเขาเรียกว่าแวกหนา เราต้องเน้นไปที่ยูเรียเพื่อให้เขาแตกใบอ่อนมาให้ได้ในเดือนสิงหาคมนี้ ทำไม เราต้องทำให้เขาแตกใบอ่อนในเดือนสิงหาคมนี้เพราะว่า ถ้าเขาแตกใบอ่อนในเดือนสิงหาคมนะครับเรานับไปเลยนะครับสิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกาถามว่ามังคุดที่เขาจะออกดอกได้เขาต้องมีใบแก่ไม่ต่ำกว่า4 เดือนถึง5 เดือนธันวา โอกาสถ้าปีนั้นมีลมหนาวเข้ามาในปลายเดือนพฤศจิกาเขาก็สามารถ ไม่สามารถ <laughs> ออกดอกได้ในปลายเดือนพฤศจิกาได้หรือต้นเดือนธันวาพี่น้องมันก็เป็นโอกาสแรกๆหรือรุ่นแรกของทางภาคตะวันออก จะไปเก็บผลผลิตในช่วงประมาณสักกลางเดือนมีนาหรือต้นเดือนเมษากิโลละ200มันก็พอมีแต่มันจะทำได้หรือไม่มันขึ้นอยู่กับที่ว่าเราจะเอาใบรุ่นนี้แล้วก็สภาพอากาศเข้ามาให้เราได้หรือไม่ ต้องขอบอกตามตรงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ การทำมังคุดนี้ ไม่ใช่ว่าท่านมีเงินซื้อปุ๋ย แล้วท่านก็มีคนงานปฏิบัติ แล้วท่านก็สามารถให้มังคุดสามารถอีกแล้ว <laughs> สามารถให้มังคุดออกดอกได้ไม่ใช่นะครับมังคุดมันเป็นพืชพิเศษนะครับบางปีเขาออกดอกหรือให้ผลผลิตเราดกมากดกจนเหลือกิโล10 บาทก็เคยมีนะครับพี่น้องค่าเก็บกิโล8 บาทเอาไปขายได้กิโล10 บาทโอ้กำไรเยอะแยะ ไอ้ที่บอกว่ากำไรเยอะแยะมันขาดทุน <laughs> เพราะค่าเก็บนี่กิโล8 บาทนะครับเราไปขายได้กิโล10 บาทไอ้ต้นทุนเราแทบไม่ได้นับเลยครับพี่น้อง แล้วทีนี้มาหลังๆปีถัดไปเขาก็ไม่ออกดอกเขาก็ไม่ออกลูกเพราะเขาพัก มันเป็นเช่นนั้น เขาออกดอกปีเว้นปีครับถ้าปีที่แล้วบอกตามตรงนะปีที่ 2565 ที่ผ่านมามีน้อยนะครับที่สวนนี้เราได้ไม่ถึง10 ตันนะครับพี่น้องปกติมังคุดเราจะได้ถึง40 ตันแต่ปีเมื่อกี้เราได้แค่ไม่ถึง10 ตันก็บอกตามตรงนะครับว่า น้อยมาก แล้วทีนี้ บางท่านก็บอกว่าโอ้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือไง ท่านนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือไงใส่ครับ ผมก็ใส่นะ ไม่ใช่ว่าเป็นที่เฉพาะสวนที่นี่นะครับเป็นทั่วไปทางภาคตะวันออกเลยนะครับมังคุดปีที่ผ่านมามีน้อยมากบอกกันตรงว่ามีน้อยมาก มีน้อยมากออกน้อยมากแต่ทีนี้มังคุดเขาย้ายไปอยู่ทางภาคใต้ปีนี้ออกเยอะปี2565นี้ออกเยอะครับสลับกันมันปี2564นี้มังคุดทางภาคตะวันออกนี้ดกมากครับ ดกเยอะจริงๆครับแต่ทางภาคใต้ไม่ค่อยดก จนผู้รับซื้อส่วนใหญ่จะมาทางภาคใต้นะครับบางท่านก็มาทางภาคใต้เขามารับซื้อทางภาคตะวันออกเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ถึงเวลาทางภาคตะวันออกจะหมด ส่วนใหญ่เขาจะโยกไปที่ภาคใต้แต่ปีนั้นเขาบางท่านก็บอกว่าไม่ไป ไม่กลับไป เพราะทางภาคใต้มีน้อยแต่ปี2565เมื่อกี้นี้ภาคใต้ยังเก็บตอนนี้บอกตามตรงนะครับภาคใต้ยังเก็บผลผลิตยังไม่เสร็จนะครับพี่น้องมังคุดครับ อ้าว สำหรับวันนี้ก็มาบอกในเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ